สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมณัทธชาคนรักรถครับ จัดให้ชมกันอีกหนึ่งคลิป กับ Cat 320 D2 นี่เปิดมุมที่2ฮะขุดสระ วันนี้ก็มี FC ขอมานะฮะขอมานานแล้วแต่ผมเพิ่ง จะมีจังหวะถ่ายให้ดูนะครับบอก FC อยากเห็นรถขุดแคทขุดสระนะฮะ วันนี้ก็จัดให้ตามคำขอ FC นะครับ ก็ อาจจะ ช้าหน่อยแต่ก็ตามสโลแกนของผม ไม่ถูกใจผมไม่ถ่าย ไม่ใช่ว่าผมจะถ่ายทุกงานนะครับ ขุดสระไม่สวยผมดูไม่เพลินผมก็ไม่ถ่ายนะฮะ ผมก็เลือกนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่เลือก บางทีผมอาจจะชอบแต่ FC ดันไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับต่างคนต่างคิดครับ ก็ผมก็ทำสไตล์นี้นะ ไม่อะไรมากมายครับ คนชอบมีคนไม่ชอบก็มีครับ ก็ไม่เป็นไร ก็คนที่ชื่นชอบก็ อยู่เป็นกำลังใจให้กันได้นะ ก็ดูไปครับเพลินๆฮะขุดสระสวยๆ แต่ตอนนี้ผมเสียวฟันมากเลย <laughs> เสียงเหล็กมันถูกับหินนะดังเอียดเอียด สระหินถ้าแต่งดีๆนะสวยนะครับ รอยมันจะไม่จางหายไปไหนนะฮะมันจะอยู่ เป็นสัญลักษณ์ ไปอีกนานเลยครับ ที คนขับอาจจะเปิด YouTube มาดู โอ้นี่ฝีมือเราเป็นอย่างนี้ โอ้ เสียงบุ้งกี่ไปบดกับหิน ข้างล่างก็เป็นดินเหนียวนะเป็นดินสองสีครับเรียกดินสองสี ออกมาเนี่ยเป็นลูกบุ้งกี่เลยครับ เมื่อเช้าก็ถ่าย ถือโทรศัพท์2เครื่อง <laughs> คนขับบอกถ่ายให้ผมหน่อยจัดให้ครับ ถ่ายของผมด้วยถ่ายของคนขับด้วย พร้อมกันแต่2เฟรมอะ เปลือกนี้น่าจะใช้เวลา1ชั่วโมงนะฮะ นี่ผมก็ถ่ายห่างจากรถประมาณ6เมตรนะครับ ยืนห่างจาก การทำงานของรถประมาณ6เมตรนะฮะ ความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ เป็นสิ่งสำคัญ ของทุกอาชีพนะครับ ผมไม่ตามใจใครนะครับว่าจะให้ผมไปถ่ายใกล้ๆ ผมต้องเซฟตัวเองนะฮะ บางทีคนขับเขาทำงานเขาก็ต้องระวังเราด้วยเราจะไปยืนใกล้เขาก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า บางทีเขาอาจจะหมั่นไส้เราก็ได้ ถ้ามันไกลเราก็ซูมเอา ถ้ารถขุดหินได้นี่มันเพลินนะครับมันดูแบบเพลินๆเลยนะ มันเพลินมากนะ รถทำงานคล่องๆดูเนี่ยมันโอ้ไม่มีสะดุด ทำงานชั่วโมงนี่ คนจ้างก็ชอบ แต่มันก็อยู่ที่วิชาคนขับครับ บางคนรถเก่าแต่ทำงานดีก็มีนะฮะ คนขับบางคน รถถึงรถจะเก่าแต่ทำงานออกมาดีฮะ คนจ้างประทับใจก็ ถ้าแก่รถก็มีกำลังใจทำงาน บางคนรถก็ใหม่อะไรก็ใหม่แล้วอ่านงานไม่ออกทำงานไม่เป็น ขับได้ครับแต่อ่านงานไม่ขาด ไม่รู้จะโยนดินไปทางไหนแบ่งดินไม่ได้นี่ก็ บางทีคนจ้าง บางคนเขาดูงานเป็นนะฮะแต่เขาทำเองไม่ได้ ไอ้เขาจะบอกก็ มันก็จะไม่ใช่นะ จะบอกมากก็ อาจจะเป็นคำว่าเจ้าของงานจู้จี้ นี่ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายครับ เจ้าของงานก็ จ้างแล้วก็อยากให้ ไม่อยากให้งบบานปลายนะฮะแต่ก็อยากได้งานดีๆ แต่บางทีก็มันทำให้คนขับลำบากใจนะครับ งานทำยากแต่อยากได้ไว มันก็แปลก คนไม่เข้าใจก็มีนะฮะ บางทีนี่เถ้าแก่รถที่ปวดหัวเลยครับ ปวดหัวกับคนจ้างงาน ก็ต้องทำใจครับงานแบบนี้เป็นการบริการครับ ไม่ถูกใจเขาก็ด่า ถูกใจเขานี่โอ้เลี้ยงไม่อั้น แต่ก็ยังว่านะฮะไปเจอบางเจ้าน้ำตะขวดก็ไม่มีครับ เราจะเอาเงินเขาเราต้องใจเย็นนะ แต่เย็นเกินก็ไม่ดีครับ <laughs> ทำอารมณ์ให้ใจเย็นฮะ ถ้าใจเย็นแล้วอย่างงานอะไรก็ออกมาดีครับ แถวบ้านผมนะดินทรายก็จริงนะ แต่มันมี หินซ่อนอยู่ข้างล่างครับ โอ้ ลั่นเลยฮะ อ๋อ นี่นะฮะถ้างัดได้มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ต้องค่อยๆงัดค่อยๆแงะนะฮะอย่าไปอัด งัดปล่อยงัดปล่อยฮะถ้าไม่เข้าก็ปล่อยตั้งหลักใหม่ฮะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม คลิปวิดีโอจากช่องคนรักรถ Thailand นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งท้าย คลิปนี้ด้วย 320 D2 คลิปหน้าจะเป็น เกี่ยวกับ งานประเภทอะไรก็คอยติดตามดูนะฮะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าชอบก็กดไลค์ ให้กันด้วยนะฮะ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ